นะคะดิฉันเองก็เข้าใจในการที่ท่านนำมาเปรียบเทียบกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ท่านใช้เงินแค่เพียง5ล้านบาท เพียงแต่ว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจมากขึ้นด้วยว่า ในการที่คณะกรรมการต้องพิจารณาละเอียดเนี่ยดิฉันเองก็พิจารณาละเอียดเช่นเดียวกัน นั่นคืออะไรท่านคะ การใช้งบประมาณของสำนักนายกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องไปสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับประเทศชาติอันนี้ทุกคนทราบอยู่ และการเดินทางไปประเทศอินเดียถึงแม้ว่าเป็นระดับประเทศนะคะแต่ว่าเป็นประเทศที่ ยิ่งใหญ่มากประเทศอินเดีย เมื่อสักครู่ท่านจ่าประสิทธิ์บอกว่าเป็นเรื่องเล็กๆไปต่อว่าเขาว่าเป็นเรื่องเล็กๆแล้วท่านบุญยอดเองก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่ดิฉันอยากจะเห็นด้วยกับท่านบุญยอดนะคะว่าเรื่องใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่มากๆเพราะอะไรไหมคะ การใช้งบประมาณ13ล้านบาทในการเช่าเหมาลำเดินทางไปประเทศอินเดียและ WEF นั้น แต่คนประเทศอินเดียมี 1,100 ล้านคน ถ้าเอา 1,100 ล้านคนเนี่ยมาหารกับ13ล้านบาท มันตก 1.2 สตางค์ต่อหัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นถือว่าคุ้มมากๆกับชื่อเสียงของประเทศอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเวลาที่ คณะกรรมการกรรมาธิการได้คิดนั้นก็ต้องคิดละเอียดเช่นเดียวกันนะคะอยากให้ทุกคนรู้ว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องมานั่งเปรียบเทียบแล้วจะเกิดปัญหาแต่ในขณะเดียวกันท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้เป็นแขกเกียรติยศของประเทศอินเดีย
เนี่ยนะท่านกรรมาธิการ